สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสี่โมงครึ่งนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปเก็บน้องบลูเบอรี่นะคะ อากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ เมื่อวานก็ไม่ตกนะคะ อากาศร้อนอบอ้าวมาสองสามวันแล้วค่ะ ร้อนก็ร้อนนะคะนี่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะหิมะตกสักทีหนึ่ง เริ่มจะไม่ชินกับหน้าร้อนแล้วล่ะค่ะ ร้อนทำให้แบบเหนื่อยง่ายนะคะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ไปถึงนู่นก็ประมาณห้าโมงพอดีนู่นแหละค่ะ ก็ไปเก็บชั่วโมงนึงแล้วก็กลับมา เพราะว่ากะว่าจะไม่เอาแค่ประมาณสองถึงสามลิตรเองนะคะ ค่ะ รถวิ่งมาถึงป่าใช่ไหมคะ จะถึงป่าอยู่แล้วค่ะ ฝนตกนะคะ ตอนเมื่อกี้ที่อยู่ที่บ้าน ตอนที่ลงมาฝนก็ไม่ตกใช่ไหมคะ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะ พอขับรถมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายจะเข้าที่จอดรถของป่านี่แหละค่ะ ตกลงมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยแต่นั่งคอยนะคะว่า เมื่อไหร่เธอจะหยุดนะคะ ไม่ชอบเลยนะคะ นี่มาถึงป่าแล้วลงไปไม่ได้นี่ น่าจะนั่งอยู่บนรถ จะไปเก็บก็ไม่ได้ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้าป่ามาแล้วนะคะ ฝนหยุดไปแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาข้างในลึกๆเลยค่ะ ที่ที่เราเคยได้เก็บเมื่อล่าสุดนะคะ ตอนนี้ยังมีปัญหานะคะ เพราะว่ายังลืมเอาแว่นตามาค่ะ ไม่รู้ว่า จะเก็บได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามองไปไหนก็คือเหมือนมัน เบลอเบลอไปหมดเลยนะคะ มีเหมือนกันหมดเลยคือ เห็นแต่ใบ ตอนได้มองผ่าน กล้องมือถือค่ะถึงจะรู้ว่ามันบลูเบอร์รี่อยู่ตรงไหน หนักนะคะนี่สายตาเอียงนี้ ถ้าอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรค่ะ ไม่มองอะไรคือมันไม่ได้เพ่งมาก เพราะมันบ้านเราก็อยู่แค่นั้นใช่ไหมคะ ถ้าออกที่อื่นคือ ตายค่ะเอียง แล้วยิ่งอากาศครึ้มๆอย่างนี้ด้วยนะคะ คือฆ่าตัวเองเลยนะคะนี่ ดีนะคะ ถ้ามากับแก ถ้าไปกับคนอื่นนี่คือก็ไม่รู้นะว่าจะ หลงไปทางไหนนะคะนี่ แต่ไปกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ทิ้งหรอกค่ะ เพื่อนรู้ว่า อันนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน เพื่อนก็จะช่วยค่ะ ช่วยผลักให้ถึงบ้านเร็วๆ <laughs> ถึงแล้วนะคะ แกเก็บก่อนเอี้ยงก็สู้เว้ย แบบ ไม่มีแว่นสายตานี่แหละค่ะ ก็เดินมาก็เก็บบลูเบอร์รี่กินตามทางเรื่อยมานะคะเนี่ย เดี๋ยวจะได้สู้ไว้แบบ งมๆทางแล้วล่ะค่ะ หาถุงมือก่อนนะคะเนี่ย เป็นการเก็บบลูเบอร์รี่ที่ลำบากนะคะนี่ หอยนอ เก็บไปก็ ต้องเล็งอีกว่าบลูเบอร์รี่ฉันอยู่ไหน <laughs> โอ้ย ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ทำไมแกบอกว่ามันมีเยอะคะ ตอนที่เดินผ่านมาเอ๊ะคิดว่ามีเยอะมากกว่านี้อีก อันนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อก่อนหน้าที่เราจะไปเที่ยวกันเองนะคะ อืม มองเห็นนะคะ แต่ทำไมเอี้ยงเกี่ยวไม่ได้คะ ช้อนเข้ามาไม่ได้ค่ะ ก็ไม่เข้าใจ มันก็ช้อนได้ไม่ยากนะคะ ทำไมช้อนไม่ได้คะนี่ เห็นอยู่นะคะว่าลูกเขาอยู่แถวนี้แหละ ช้อนไม่ได้ เดี๋ยวเธอก็ได้ตาย ใช่ไหมคะ ระหว่างที่เอี้ยงเก็บบลูเบอร์รี่อยู่ใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าไอ้ต้นบัวลูกก้าต้นเล็กนี้นะคะ เริ่มสุกกันแล้วนะคะ นู่นนะคะ แต่สุกยังไม่มาก เอี้ยงก็ต้องเก็บระวังด้วยนะคะ ตอนนี้นี่กลัวว่าจะซิ่วเข้าไปเลยนะคะนี่ ต้องคอยประมาณต้นเดือนหน้ามั้งคะ นี่นะคะ เขาก็สุกเยอะแล้วค่ะ แต่แกบอกว่า บางอันก็ยังขาวอยู่ ก็เลย ต้องยังไม่เก็บนะคะ <laughs> ยังช้อนตั้งนานนะคะ เพิ่งได้แค่นี้เองนะคะ ซึ่ง วันนี้ก็เหมือนมีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ ยังก็ช้อนไปก็จะบอกว่ายังไงล่ะคะ ต้องพยายามไม่ให้เขาแตกด้วยนะคะนี่ นี่นะคะ ก็เล็งๆนะคะ ไม่ใช่ไม่เล็ง บางทีมันก็ต้องใช้สองมือด้วยนะคะ แต่อันไหนลูกสวยๆก็อยากจะได้นะคะ อย่างตัวนี้นี่ มันก็เหมือนเรามาเล็ม ที่คนอื่นเขามาเก็บแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นี่เพราะว่า จากลักษณะที่เห็นอยู่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ น่าจะมีคนมาเก็บไปแล้วเหมือนกันละค่ะ แล้วพวกเอี้ยงก็จะมาเล็ม โอ้เจอแล้วค่ะ กล้องช่วยได้มากเลย นี่นะคะ บางทีเขาก็เก็บไปไม่หมด หรือว่ามันออกทีหลังอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ดีนะคะ นี่ที่ยุงไม่เยอะยังเปิดผ้ามุ้งถุง เปิดหน้าออก อู้อู้เห็นแล้วค่ะ ตรงนี้ไปตรงนี้ดีกว่า ท้องฟ้าก็อึมครึมนะคะ แต่ว่าก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศก็ถือว่าดีอยู่นะคะ ยุงไม่มี เพราะว่ายังไม่ได้แว่นตามานะคะ ก็เลยไม่เท่าไหร่ <coughs> แต่ว่า ทำไมมันเล็มเอานี่ยากยากค่ะ แทบจะไม่ได้เลยนะคะ ที่จะไป นี่ตอนนี้เป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ที่ จะได้สองสามลิตรนี่ยังคิดว่า เพราะว่า โอ๊ย ก็อยากจะได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ออกไปนะคะนุ่น โอ้ยเนาะแม่เอ้ย อืมอะไรมั่งก็ไม่รู้ยังจะเอา กอนี้ให้ได้เลยนะคะ นี่เขาลูกใหญ่นะคะ แต่ยังต้องตักผิดแน่เลย <laughs> ยังก็รู้นะคะว่ายังตักผิด ก็อยากถ่ายให้ดูตอนตักด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นตอนตักมีแต่ตอนที่ เอามา ทำความสะอาดหรือว่าร่อนแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ อ่า น่าจะได้แค่ครึ่งลิตรหรือว่าลิตรครึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะมันเก็บยากมากเลยนะคะ เหมือนเรามาเล็มของเก่าอย่างที่ยังพูดแหละค่ะคือมาเล็มที่เขาเก็บไปแล้ว ไม่เหมือนยังมาเป็นคนแรกๆหรอกค่ะ จะได้แบบเยอะเลย วันนั้น ตอนนี้เหรอคะ โอ้ยก้มก็เมื่อยนะคะ เมื่อยหลัง แกก็นั่งอยู่นี่ค่ะ แกก็มีแต่บอกว่า นายเน่นมาเก็บไปแล้วค่ะ ผู้หญิงมาเก็บไปแล้ว โอ้ยผู้ชายก็เก็บได้ใช่ไหมคะว่าแล้วกินซะหน่อยไหมคะนี่ค่ะส่วนมาก มันจะเหลือเป็นประมาณว่า น้อยน้อยค่ะโอ้ยกินไม่ได้ทิ้งนะคะสักพักหนึ่งใบเขาก็จะร่วงนะคะ ที่เราแบบว่าเก็บเก็บไปแล้วเนี่ย คือเขาจะผลัดใบของเขาเอง อัตโนมัตินะคะ อันนี้ต่างคนต่างอู้แล้วตอนนี้ยังก็จะใช้มือเก็บแล้วนะคะไอ้เครื่องเก็บนี่คือทำให้เขาแตกใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือนั่งพักเหนื่อยจริงๆนะคะนี่มันปวดหลัง ก็เลยเก็บแบบว่าบ้านๆเราเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้เยอะนะคะ ไม่เสียของด้วย แล้วก็เก็บทุกทั่วถึงเลยนะคะ นู่นนะคะ เอามาใส่ในที่ตัก <laughs> ก็สนุกนะคะ ถ้าแบบไม่เร่งไม่รีบ ถ้าแบบไม่คิดว่าเป็นการเก็บแข่งกับเวลา เก็บอย่างนี้ทั้งวันก็ ก็ได้นะคะ แต่อาจจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ทั้งวัน ตอนนี้ยังก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เสร็จไวมากนะคะ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอ็งจะดูนะคะว่าได้ลิตรหนึ่งหรือว่าลิตรครึ่งนะคะ ค่ะ ได้ลิตรหนึ่งกับอีกครึ่งนะคะ อีกครึ่งที่เหลือนี่ยังจะเอาเทใส่ในกระปุกนี้นะคะ ว่ากระปุกนี้ก็กระปุกครึ่งลิตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกกันว่าจะไม่เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ จะเอาไว้กินก่อนนะคะ <laughs> เพราะช่องฟรีซเราก็มีเยอะแล้ว เห็นไหมคะ ยังไม่เต็มดีเลยค่ะนี่ครึ่งลิตรแบบไม่ถึงครึ่งลิตรเท่าไหร่นะแต่ว่าก็โอเคนะคะส่วนมากเขาก็จะมีเป็นกระปุกแบบนี้ไว้เก็บด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นถุงนะคะ